สวัสดีจ้าพวกเราอาเราโตโต้
วันนี้น้องเดลอยู่กับใครคะ
กูจะพี่บุ๊ก
พี่ปุ๊ก
ว้าว
แดนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ปุ๊กนะคะอยู่เคทูพัทค่ะ
พี่ปุ๊ก
วันนี้มาบุกบ้านน้องเดล
ได้ข่าวแว่วๆว่าพี่ปุ๊กมีรถสปอร์ตหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ สีดำ
โอ้เป็นเป็นรถอะไรคะ
เป็นรถเบนซ์สปอร์ตค่ะ สีดำ
เดลเดล ความฝันของหนูคืออะไรนั่งอะไรนะ
น่าเปตาปอ
นี
เอ่อ
ความฝันของน้องเดลนะคะคืออยากนั่งรถเบนซ์ที่เป็นรถสปอร์ตด้วย
โอ้
วันนี้พี่ปุ๊กจะช่วยทำให้ความฝันของเด็กน้อยๆคนนี้เป็นจริงได้ไหมคะ
ได้เลยนะคะ สบายมากนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องเดลนะคะ ไปที่ไหนดี เราจะไปที่ไหนดี
ไปมินิมา
แต่ว่าพี่ปุ๊กไม่รู้ทางนะคะ ต้องให้น้องเดลเป็นคนนำทางนะคะ นำทางได้ไหมคะ พี่ปุ๊กไม่รู้ทางนะ ต้องพี่ปุ๊กขับได้อย่างเดียวนะ
โอเค
เออแล้วน้องเดลต้องนั่งคู่ด้วยนะ ได้ไหมครับ โอเค
ไปโดนน้องเจ้าหลา
แล้วเหรอไปเลย เดี๋ยวเราไปกันเลย
ไปเลยค่ะพี่ปุ๊กจะทำความฝันของน้องเดลให้เป็นจริงวันนี้น้องเดลจะได้นั่งรถเบนซ์สปอร์ตแล้วเย
ไป ไปไปไป ไป ไหนไหนรองเท้าอยู่ไหน
้ มีใครเห็นรถพี่ปุ๊กหรือยังเอ่ย แวบๆไหมคะแวบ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 เรามาดูสีหน้าของเด็กคนนี้กัน จะได้นั่งรถในฝันแล้วเนี่ย
ไหนไหนไหน
นี่
ไหนโอ้โหนั่งไหนน้องเดลนั่งไหน
รถเบนซ์สปอ
เออนั่งข้างหน้าเลย
ร์ต นี่เบาะสีแด
นั่งข้างหน้าเลย
ง
นั่งข้างหน้าเลย
โอ้นั่งสบายไหมคะ เบาะนุ่มไหมลูก
หนู
ฮะ
หนูจะมาวอ
อ๋อแต่มันรอ
โอ้แต่มันร้อนเนาะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถกันแล้วนะน้องเดลใช่ไหม โอ้ สุดยอดใช่ไหมตื่นเต้นไหม
ต้องชี้ทางนะ
โอเค
ถ้าปุ๊กไม่เก่งทางนะ
โอเคตอนนี้ ก็ต้องมีแล้วนะ
อ๋อ
อ๋อน้องเดลบอกว่าให้ตรงไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวนะคะ
โอเคแล้วก็เลี้ยวนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
รถไหน
เลี้ยวซ้ายโอเค
มียูทูบเบอร์ท่านไหนอยากนั่งรถสปอร์ตไปทำผมบ้างไหมคะ บอกพี่ปุ๊กได้เลยนะคะคอมเมนต์ข้างล่างนี้บอกพี่ปุ๊กได้เลยนะคะพี่ปุ๊กจะขับไปรับไปทำผมที่ร้านใช่ไหมคะ
ใช่เลยเออ
โอ้ยยูทูบเบอร์ท่านไหนอยากไปหรืออยากนั่งรถเบนซ์สปอร์ตนะคะคอมเมนต์เข้ามาเลยค่ะ
มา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 
และที่สำคัญนี่อย่าลืมไป subscribe ให้พี่ปุ๊กด้วยนะคะพี่ปุ๊กคนสวยใจดีสีผมจัดจ้านคนนี้นะคะที่ช่อง
เลิศ
เค ทู Plus เดลแบบหน้าตาตั้งอกตั้งใจดูมากเลยนะคะตอนนี้
อ๋
ไม่เคยนั่งรถเบนซ์มาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรกของเขาแล้วเขาก็
เออ ต้องเอาหลังเข้าต้องเอาหลังเข้า
ฝัน เขาฝันมาตลอดเลยว่าเขาอยากนั่งรถเบนซ์แต่แม่แม่กับป๊าป๊าไม่มีรถเบนซ์ให้นั่งนะคะมีแต่โตโยต้า ดีใจไหมคะ
นี
ดีใจ
่
ครั้งหน้าเดี๋ยวพาไปไกลๆเลยดีไหม ไปไหนดี
นัดเลยนัดเลย
นั่งไปไหนดีครั้งหน้านั่งไปไหนดี
นัดเลยนัดวันเลยไปไหนดี
ไปเจต้า
โอ
โอ้
้
พี่ปุ๊กว่าไงคะ
โอเคเลยค่ะจัดเลยวันนัดวันไหนดีคะ
เอาเอาปุ่นนี้ไหมปุ่นนี้
โอ้โหสุดยอด
นี่รถพี่ปุ๊กสามารถเปิดประทุนได้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวให้น้องเดลนะเดี๋ยวพี่ปุ๊กลองกดดูว่ามันกดได้ไหม
อ่าคือเป็นรถพี่ปุ๊กนะคะแต่พี่ปุ๊ก
อ่าคือเป็นรถพี่ปุ๊ก
ไม่พี่ปุ๊กไม่
นี่ไง เออมันกดได้เห็นไหมเห็นไหมนี
เอามามัน เอาเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นได้ไหมคะ
่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันขึ้นได้แค่ไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เอาขึ้นได้แค่นี้รู้สึกจะขึ้นได้แค่นี้
น้องเดลยังยืนไม่ได้นะคะแค่นี้
ขึ้นได้แค่นี้ น้องเดลยืนไม่ได้
คิดว่าจะเปิดแล้วแบบขึ้นไปยืนได้
อ่า
คันหน้านะคะพี่ปุ๊ก
เอาคันหน้าคันหน้าคันหน้าเออนี่
คันหน้าขอแบบเปิดรึบไปเลยนะคะ
โอเค
ดูน้องเดลหน้าตาแบบ
นี่เราเราจะดูไอ้นั่นได้เราจะดูแบบ
ดูวิวใช่ไหม
ดูเออเราจะดูข้างบนได
เผื่อเราไปจอดอ้ยู่กลางถ้ำ
ตอนเวลาที่เราขับรถไกลๆน้องเดลปิดอ่ะน้องเดลปิดแบบไหมนี่ปิดนี้เห็นปะเออ เออเออ
สุดยอดไปเลยนะเด็กคนนี้มีความสุขสุดๆเลย
เออนี่เห็นไหมท้องฟ้าสวยงามมาก
อู้ น้องเดลยิ้มอ่ะ
เห็นไหม
น้องเดลยิ้มหวานมากเลยนะ
เห็นไหมเห็นใบไม้พัดด้วยนี
โอ้โหระวังขี้นกนะคะ
่ <laughs> เห็นไหมเปิดครั้งแรกด้วยเห็นปะอ่าน้องเดลช่วยปิดช่วยปิดนี่เห็นไหม
ใครเคยเห็นน้องเดลหน้าตามีความสุขขนาดนี้มาก่อนไหมคะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ตอนนี้น้องเดลนะคะ
อื ม
ก็ฟินมากเพราะว่าได้กินไอติมบนรถืเบนซ์
อ ม อร่อยเนาะ
กินด้วยป้อนพี่ปุ๊กด้วย
สีสวยด้วยอ่ะ
ปกติไม่แบ่งใครกินเลยนะคะ
อืมอืมอร่อยอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยใจดีจังเลย อ
น่ารักมา
ื
ก
ม ปกติไม่เคยให้ใครทานนะจ๊ะ
ใช่ปกติเขาห่วงของกินืมากๆเพราะว่าเขากินอะไรไม่ค่อยได้
อ ม อืมเขาเป็นคนใจดีแล้วต่อไปนี้
วันนี้นะคะแม่ฝนน้องเดลและ
พี่ปุ๊กค่ะ
อาก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอไปนั่งรถเบนซ์คันนี้ให้ฟิน
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวเอาเก็บไปฝันอีกสามวันสามคืนนะคะอ่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้พวกเรา Around The Dale ถ้าอยากรู้ว่าจะทำอะไรต่อไปก็รอดูในคลิปหน้านะจ๊ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
เย้ ตามค่ะ
บ๊ายบายเดลนั่งรถเบนซ์สปอร์ตไปแล้วบ๊ายบาย